สวัสดีครับ ผมบาส Neighborfoot ครับ วันนี้จะมาอัปเดตรองเท้าที่ใช้ซ้อมอยู่ช่วงนี้ครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มซ้อมจริงจังมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าโปรแกรมมาราธอนในเดือนหน้าจริงจังแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีsession ที่ทั้งวิ่ง easy วิ่งทำความเร็ว แล้วก็วิ่ง long run เนาะ Xtep ครับ เป็นรุ่นรองเท้าจีนแบรนด์ที่ สอง ที่เคยได้ใช้ก็คือแบรนด์ที่ สาม สี่ เคยใช้ สามหกหนึ่ง Anta แล้วก็มา Xtep แต่อันนี้เป็น Xtep รุ่นแรกด้วยที่เคยใช้นะ ก็เป็นรุ่น Shift หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เป็นรองเท้าคาร์บอน คิดว่าเขาเรียกว่าราคาย่อมเยาวสุดราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย เองมั้ง เออ ก็มีได้คาร์บอนเต็มแผ่นมา แล้วก็มีโฟม Xtep แปด นะซึ่งรองเท้าที่บาง ได้ความดิบ ได้ความสถาน แต่ว่าก็ซิ่งอยู่ จัดจ้านในระยะ สิบเค อันนี้ก็เลยจะเอามาใช้ซ้อมในแบบพวก tempo หรือจริงๆ ลงคอร์ตก็ได้นะ เพราะว่าพื้นมันค่อนข้างต่ำ แล้วก็ดิบๆ อยู่เวลาไปลงแบบว่าใน track อะไรเงี้ย ช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราไปลง track ทุกวันพฤหัสกับที่สนามเทพเนาะ แล้วก็มีวันอังคารกับที่ออฟฟิศที่กกทไกลกว่านั้นประมาณ สิบห้า โล รู้สึกว่าพอโลหลังๆ มันเริ่มสะเทือน เพราะว่าแผ่นคาร์บอนมันใกล้เท้าเรามากเนี่ยใช้งานจริงๆ ผมจะใช้อยู่ไม่เกิน สิบ ถือ Adidas ช่วงหลังๆนี้ก็เพิ่งเปิดตัว Boston สิบสาม มาเนาะ แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้ Evo เอส แอล มาแล้วครับ ก็ <laughs> รอมาปีกว่า เออ ไม่ได้จังหวะสักทีสุดท้ายเขา restock สีดำนี้ก็อ่ะสีดำก็ได้วะจริงสองคู่นี้ใช้งานคล้ายๆกันครับ แต่ว่ามีความต่างอยู่ตรงที่ว่า Boston เนี่ยจะซิ่งกว่าหน่อย อันนี้ Boston สิบสาม มันก็จะเหมาะกับวันที่ tempo หรือว่าวันที่ speed training อะไรเงี้ยก็จะเร็วหน่อย เออ ส่วน Evo เอส แอล เนี่ยมันจะทำความเร็วได้เหมือนกัน แต่ว่าผมจะเอามาใช้ใส่ซ้อมแบบ easy มากกว่าวิ่งแบบวันไหนที่แบบซ้อมโซนสองโซนสามเก็บ base ยาวๆ ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครับ Evo เอส แอล จะค่อนข้างตอบโจทย์ หลังๆ ก็เลยจะเอาที่ใช้มาก็คือเอาไปใช้ออกงานกับ Cruise Control สอง วันมา ก็ใช้คู่นี้นะ เออวิ่งสบายสบาย city run อะไรเงี้ย Evo เอส แอล อยู่อยู่แน่นอน ส่วนว่าซ้อม tempo วิ่งถนนแต่แบบมีเวลาน้อยอะไรเงี้ยแบบมีเวลาครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็จะใส่แบบบอสตันอัดเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์ถือว่าเป็นวันวันทำความเร็ว เพราะว่า Rocket เอ็กซ์ สาม รองเท้าคาร์บอนเนาะในยุคในช่วงหลังๆนี้ที่เพิ่งเปิดตัวมา ก็ Hoka ก็เปิดตัว Rocket เอ็กซ์ สาม กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีข่าวไว้ว่าตระกูล Rocket X จะหายไป ในที่สุดมันก็กลับมาครับ แล้วก็มาพร้อมกับความ friendly ด้วย อันนี้เรามีคลิปรีวิวด้วยนะ เทียบกับ Zero เอ็กซ์ วัน กับ Rocket เอ็กซ์ สาม ใครที่เล็งๆรองเท้าคาร์บอนของ Hoka ก็ไปดูคลิปนั้นได้มีคมกับไปที่ช่วยรีวิวให้ค่อนข้างต่าง ตรงที่ว่า Zero เอ็กซ์ วัน นะแม้จะวิ่งยากกว่า แต่ว่าความเร็วมันทำได้ดีกว่านะ คู่นี้มันจะออกแนวแบบว่าไหลๆเรื่อยๆ ใส่แล้วนึกถึงอ่า Zero เอ็กซ์ วัน รุ่นแรกอะที่มันไม่ได้ไม่ได้เร็วสุด แต่ว่ามันนิ่งสุดๆ เออ คู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่แบบว่าใส่แล้วนิ่ง มั่นคง ไม่มีเจาะร่องเว้าแล้ว มันก็ลงได้เต็มเท้ามากขึ้น วิ่งสนุกขึ้นสำหรับเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการ pace สี่ ขนาดนั้นอะ เราวิ่ง pace ห้าได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย Rocket เอ็กซ์ สาม จะตอบโจทย์มากกว่า เออ มันทำความเร็วได้ แต่ว่าได้ความนิ่งมา มันใช้แบบทั้ง long run วิ่งไกลได้ แล้วก็วิ่งแบบ สิบ โลทุกวัน ปกติเราจะ base แบบ สิบ โลอยู่แล้วอะไรเงี้ย